เนี่ย นั่งไม่ติดถึงก็ต้องปิดประชุมหนีไปเลยนะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าฮะ
วันนี้ เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว มายืนอยู่ที่วัดโพรงอากาศนะครับ ภาพที่ปรากฏอยู่ด้านหลังผมนั้นคือองค์พระพิฆเนศ องค์นั่งประธานพรนะครับแล้วก็ยังมีพระมหาเจดีย์ ทองคำภายใน พระมหาเจดีย์แห่งนี้ก็ยัง เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพระพิฆเนศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ยังมีพ่อทันใจปางชนะมารแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ ครับ ที่ต่อไปเราก็จะคงจะต้องไปนั่งพักผ่อนนะครับไปนั่ง ในสถานที่ที่เป็น เชิงธรรมชาติผสมกลมกลืนกับ ที่ทางร้านเองได้จัดไว้อย่างสวยงามนั่นคือร้านดูปลาคาเฟ่มีสัตว์น้ำเช่นปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็สัตว์ต่างๆมากมายนะครับ ในความร่มรื่นของในแอเรียแห่งนี้นะครับก็ยังมีของเรื่องของคาเฟ่แมวด้วยนะครับคาเฟ่แมวแล้วก็ยังมีเมนูอาหาร ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามดังนั้น ร้านแห่งนี้ก็จะมีอาหาร นะครับอาหารหลักซึ่งเป็นของทางศาสนาอิสลาม ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรังนกแลนนะครับและซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่จุดที่เราจะไปเช็คอิน ถ่ายรูปเพื่อความสวยงามและที่สำคัญต้องแนะนำนะครับคือหุ่นฟางยักษ์ของสัตว์ ปีกนานาชนิดซึ่งเราสามารถที่จะไป ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ยังไงก็เรียนเชิญนะครับตอนต่อไปนะครับ จะเป็นสถานที่ใดอำเภอใดนะครับก็อย่าลืมติดตามแต่ว่ารับรองว่าพื้นที่ที่เราจะไปวันนั้นต้อง สุดยอดแน่นอนครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถ